ก่อไฟย่างหอยนะพี่น้อง ก่อไฟย่างหอยเด้อ มาเด้อเด้อเตรียมก่อไฟ มาเอาหอยไปย่างนะพี่น้อง เฮ้ยสิกินหอยนำแม่น้องโบบ่ ย่างหอยกินเด้อเพื่อสิกินโบกินบ่ บ่กินติสิย่างหอยค่ะ ย่างหอยกินกันเด้อมื้อนี้
ทำมาไม่ได้
เฮ้ยสิกินหอยย่างย่างหอย มาเด้อพี่น้องค่ะมากินนำแม่น้ำบด โอ้ แตก มันเน่ามากินกับ
ทำจากไหน
น้องโบ
เลย
กับมันอมน้ำน้องโบไปสีมันก็ปี๊ดออกเลย อืม แต่แม่สิย่างบ่หลายแม่ก็ได้ย่างหน่อย พอกินผู้เดียวแม่
พอแล้ว
กินผู้เดียวแม่ก็ มากินหอยย่างน้ำข่อยเด้อ เนี่ยย่างหอยกันเด้อพี่น้องไปไปพอซ้ำนี่แหละ ยัดกินมาเบิด ป้าตัวหุ่นพี่น้อง ตาแซ่บเถอะนะ นั่น นั่น น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้าทำเองนะคะแซ่บๆน้ำกันเด้อ มาเด้อมาเด้อ กำลังย่างอยู่ค่ะพี่น้องขาหอยกัน กำลังย่างหอยดูเด้อจ้าเวียนหัวในเด้อจักหน่อยหนึ่ง <laughs> ย่างหอยมามาพี่น้องมา สุกกะเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อจ้ะ มามามา
ทำอะไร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 
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ น่ากินจังเลยเนาะ
หิวแล้วจ้ะหิวแล้วมากินน้ำกันเด้อจ้า ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย ชิมเฉยๆบอกว่าไม่อยากนะ
ตาย อร่อยไหม
อืม อืม
ตับ
เข้ามาทำอีก กินกัน
เดี๋ยวโบ
อ๋อ
โอ้ สักทีสิ โอ้โห ไม่อร่อยแล้วไม่เอาหรอกค่ะ
บอกว่าไม่อยากย่างไงเนาะ
เอากินไหมโบไม่เอาเสียเลื่อน เนี่ยเทน้ำจิ้มใส่แล้วก็อ่ำเลยพี่น้องค่ะ
ร้อน
แซ่บ
แล้วมันก็ขึ้นหมดแล้วขึ้น
แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
เชิญใส่เลย
มื้อนี้นำเสนอเมนูย่างหอยพอกเราไปหาเรา หามานะคะ นี่ย่างหอยพอกจ้านำเสนอเมนูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้องมื้อนี้ก็กินข้าวผู้เดียวเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้ ก็กินกันเบิดแล้วตั้งแต่ย่างคุณแม่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่น้องโบกินผู้เดียวเด้อมื้อนี้เด้อ มาเด้อจ้า มาจ้ามาจ้านำเสนอนะคะพี่น้อง เมนูหอยคือเก่า แต่หามาบ่เคยย่างกินเลยเนาะ มีย่างกินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่นะตรงนี้บะ ตรงนี้ นะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด มากินย่างหอยพอก ย่างแล้วแล้วเราบ่กินเด็กน้อย กินตั้งแต่อยู่ในเตา ความจริงเขากินแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย อืมข้างเตาเขากินแบบนี้ อืม อืม กินฮ้อนๆนี่เย็นละ ต้องกินข้างเตาแซ่บ วันนี้ก็พอสำนี้ก่อนนะพี่น้องขา เจอกับแม่น้องโบใหม่เนาะค่ะเนาะ เมนูค่ะ น้องโบกินต่อเด้อจ้ะบัดนี้ เจียวปลาคือเก่านั่นละ แล้วก็พิเศษหน่อยหนึ่งก็คือหอยที่เฮาหาน้ำพักน้ำแรงของเราเนาะกินแล้วแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มามากินน้ำกันเด้อกินน้ำเบาเอบ่เอ แซ่บบ่ เจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า